เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุข เชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
<laughs> เหนียงใครอะครับ เหนียงใครเนี่ย เหนียงใครอะ ฮะ ไม่ต้องมองเลย เหนียงใครอะ เนี่ย เนี่ย เหนียงใคร บอกชี้ หืม ทำไมน้องมีเหนียงออกอย่างนี้อะ
ไหนยิ้มสิ
ฮะ ทำไมน้องมีเหนียงออกอย่างนี้ครับ ฮะ คืออะไรเหรอครับ บอกพี่ๆหน่อยเร็ว มีเหนียงได้ใครครับ เหนียงพ่อเลยใช่ไหม เหนียงป๊าป๊าเลยนะเนี่ย ใช่ไหมครับ โอ้ย โหยหลับดีกว่า
โอ้ยเนี่ย
<laughs> หลับดีกว่า หลับดีกว่า